สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้นะคะน้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 24มาแบ่งปันนะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดเนาะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 22 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงหาสมุด เอาไว้ไหนเนาะ มาดูผลของวันที่ 22 กันก่อนนะคะ วันที่ 22 เนาะ วันที่ 22 ผลที่ออกก็คือ 3 7 2 9 1 5 นะคะ ผลที่ออกนะคะพี่น้องจ๋า ตาราง 3 น้องหวึงไม่มีเนาะ 7 ไม่มี 2 ไม่มี มี 5 กับ 1 นะคะพี่น้องจ๋า ชุดนี้ส่วนตัวเจาะน้องหวึงก็หลุดไปเนาะ มาเฉพาะตารางนะคะ 5 1 5 นะคะพี่น้องจ๋า เข้าตารางนะคะ 15 เนาะ ชุดนี้ก็เข้าเฉพาะตารางแล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 24 ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ชุดเด่นวิ่งรูดเนาะ หรือว่าจับบินนะคะพี่น้องจ๋าชุดนี้ก็จะมี4 ตัว 4 ตัวด้วยนะคะ สำหรับตารางที่ลง อันนี้น้องหวึงก็ยังไม่ได้ลงนะคะ สถิติของแต่ละสูตรแต่ละเดือนนะคะ เดี๋ยวน้องหวึง 3 7 2 9 1 5มาตารางนะคะ มาตาราง 15 นะคะพี่น้องจ๋า ชุดนี้ก็หลุดเลยก็คือมีแค่วันที่ 3 เนาะนอกนั้นก็เข้าต่อเนื่องมานะคะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันของวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า มาดูตารางกันมาดูตารางนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับตารางในวันนี้นะคะก็จะมี 4 0 1 5 7 แล้วก็ 9 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบจะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะก็จะมี 4 1 5 7 5 9 0 1 5 4 1 7 นะคะ น้องหวึงก็จับในตารางนะคะพี่น้องจ๋า 4 0 1 9 อะไรอย่างเงี้ยน้องหวึงไม่ได้จับออกมานะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาออกมาก็จะหลายตัวเกินไปเนาะ ส่วนชุดกันที่น้องหวึงจับออกมาเนาะก็จะมี 09 49 07 91 แล้วก็52 นี่ชอบนะคะ น้องหวึงขอเพิ่มใส่ แต่มองไม่ค่อยชัดเลย52 ใส่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ส่วนชุด3ตัวนะคะ ชุด3ตัวก็จะมี 1 5 4 7 4 1 4 0 1 0 9 1 นะคะ น้องวึงลืมเน้นให้มาดูตัวเน้นก่อนค่อยดู4ตัวนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่ขีดนี่ก็คือน้องวึงชอบส่วนตัวนะคะ 41 54 01 91 นะคะ แล้วก็52นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะ มาดู4ตัวกันนะคะ4ตัวก็จะมี 7 1 5 4 9 7 4 1 5 4 0 1 1 1091 นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะเห็นชัดไหมเนาะ ถ้ายกขึ้นก็จะมองไม่เห็นเนาะ ก็จะมี 41 57 59 01 54 17 นะคะส่วนชุดกันก็จะมี 09 49 07 91 แล้วก็ 52 นะคะ3ตัวก็จะมี 154 741 401 091 นะคะพี่น้องจ๋าส่วนชุด4ตัวเนาะ 7154 9741 5401 แล้วก็ 1091 นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าน้องบึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋ามาลุ้นกันนะคะโชคดีกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ